ฆ่าล้างโคตรญาติตัวเอง โมโห ไม่ให้ยืมเงินใช้หนี้พนัน ชายคนหนึ่งถูกจับจากการสังหารหมู่ในหมู่บ้านห่างไกลของมณฑลยูนาน หลังจากปลิดชีพเหยื่อถึง สิบเก้า ราย เหตุการณ์สลดใจครั้งนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเย่หมา ผู้ต้องสงสัยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ได้ไปเยี่ยมญาติของเขาเพื่อจะยืมเงินไปชำระหนี้การพนัน แต่กลับถูกปฏิเสธ ด้วยความโมโห เขาจึงสังหารทุกคนในครอบครัว เจ้าหน้าที่ไปถึงหนึ่งในบ้านที่เกิดเหตุในเช้าวันพฤหัสบดี และพบศพสองศพ จากนั้นพวกเขาได้พบศพเพิ่มอีกถึง สิบเจ็ด ศพในบ้านใกล้เคียง ห้า หลัง เหยื่อทั้งหมดล้วนแต่เป็นญาติของผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัยรายนี้ถูกจับได้ในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดี ณ เมือง KUNMING เมืองหลวงของมณฑลยูนนาน ซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุไปราว สองร้อย กิโลเมตร เหยื่อที่เสียชีวิตมีอายุระหว่าง เจ็ดสิบสอง ปี และ สาม ขวบ คุณคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุให้เขาต้องสังหารญาติทุกคน ไม่เว้นแม้แต่เด็ก สาม ขวบ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ